สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันในหน่วยโลกสวยด้วยสีสัน พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลย ค่ะ ประเภทของสีนะคะ สีมีอยู่สองชนิดก็คือสีจากธรรมชาติ และสีที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีจากธรรมชาติมีอะไรบ้าง อ่า อย่างเช่นนะคะ สีเหลือง ก็มาจากอะไรคะ ขมิ้น นี่เห็นไหมคะ อ่า ส่วนสีม่วงก็มาจากดอกอัญชัน แล้วก็สีต่างๆที่เราเอามาทำเป็นใบงานเอามาระบายสีของเรานะคะ นี่ก็คือสีที่เกิดจากมนุษย์สร้างนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ แม่สีและการผสมสี แม่สีนะคะจะได้แก่สีแดง น้ำเงิน แล้วก็เหลืองนะคะ เด็กๆจำให้ได้นะคะว่าแม่สีมีทั้งหมดสามสีได้แก่สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการผสมสีระหว่างสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองนะคะ อ่ะ ดูขั้นแรกก่อนนะคะ สีแดงผสมกับสีน้ำเงินจะได้เป็นสีอะไรคะ สีม่วง เก่งมากค่ะ ต่อไปสีน้ำเงินกับสีเหลืองผสมกันจะได้สีเขียว ส่วนสีเหลืองผสมกันกับสีแดงจะได้เป็นสีส้ม เก่งมากๆค่ะเด็กๆ และเมื่อสามสีผสมรวมกันนะคะ แม่สีแดงน้ำเงินเหลือง เราก็จะได้เป็นสีเทานะคะ อ่ะ สีแทนสัญลักษณ์ธงชาติไทยนะคะ มีสีอะไรบ้างคะ สีแรกคือสีแดง สีที่สองขาว และสีที่สามคือสีน้ำเงิน อ่ะ ต่อไปสีที่ได้จากพืชผักผลไม้นะคะ พืชสีแดงอันนี้คือสีที่มาจากกระเจี๊ยบ ต่อไปสีเขียวมาจากใบเตยนะคะ สีที่ได้จากพืชผักผลไม้ก็คืออ่าต่อไปก็สีเหลืองเราก็จะได้จากอะไรคะเด็กๆ ฟักทอง แล้วอันนี้สีอะไรเอ่ย สีส้มคืออะไรคะ แครอทเก่งมากค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาเรียนรู้สีภาษาอังกฤษกันนะคะ สีแรกสีม่วงนะคะ เด็กๆพูดตามครูปานะคะ purple สีม่วง Blue สีฟ้า White สีขาว Gray สีเทา Brown สีน้ำตาล Green สีเขียว Yellow สีเหลือง Black สีดำ Pink สีชมพู Orange สีส้ม Red สีแดง เก่งมากๆค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถเปิดฟังซ้ำและพูดตามคำศัพท์ภาษาอังกฤษอีกรอบได้นะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะครูปาก็ขอลาไปก่อนแล้วเราจะพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ